สวัสดีครับ คุณตุ๋ยคุยไปเรื่อยนะครับ วันนี้มาในฐานะ ร้อยโทสุพจน์เต็งชัยภูมินะครับ นักเรียนในสิบ รุ่น 4/24 นะครับ ในวันนี้ผมก็ได้ไป งานเลี้ยง รุ่น ที่เชียงใหม่ นะครับ ซึ่งทุกคนก็ มาจากหลายที่นะครับ ทัพภาค 1ทัพภาค 2ทัพภาค 3ทัพภาค 4นะครับ มารวมตัวกันอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ นะ ด้วยความรักความผูกพันความคิดถึงกัน ความเอื้ออาทร ที่มีต่อกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้างอาจจะมี ไม่พอใจกันบ้าง เป็นธรรมดา แต่พวกเรา ก็ยึดถือ ความเป็นเพื่อน ความรักความสามัคคี ปรองดอง ช่วยเหลือกัน ในอีก รูปแบบสถานะอีกสถานะหนึ่งนะครับ เมื่อก่อน ที่จะมางานเลี้ยงเชียงใหม่ ผมก็ไปงานเลี้ยงรุ่น พลทหาร รุ่นปี1 ทบ 123นะครับ นั่นก็ อีก สถานะหนึ่งที่เรามีเพื่อนร่วมรุ่นนะ มัน เริ่มรุ่นจากเป็นพลทหารมาเป็นนักเรียนในสิบแล้วก็มาเป็น ข้าราชการประจำนะครับในสิบประจำการ ซึ่งทุกคนในรุ่นของผมก็ เกษียณ อายุราชการกันมา 3-4 ปีแล้วครับ คนไหนที่ พอจะเดินทางไปมาหาสู่กันได้ก็ไป คนไหนที่ ไปไม่ได้ ด้วยสาเหตุต่างๆไม่ว่าจะเป็นเจ็บป่วยไข้ บางคนก็เสียชีวิตไปก็ ไม่น้อยนะครับ นักเรียนในสิบ รุ่นของ ผมนะครับ 4/24 นะ มีทั้งหมด8กองร้อยนะครับ8กองร้อยกองร้อยละประมาณ150คนนะครับ ก็คิดดูมันก็เยอะพอสมควรนะครับอยู่ใน ทัพภาค 1ทัพภาค 2ทัพภาค 3ทัพภาค 4นะครับ แม้กระทั่งหน่วย รบพิเศษ ก็มีเยอะนะครับ นี่ก็คือความผูกพันระหว่างเพื่อนกับเพื่อน เราจัดงานมาทุกๆปีนะครับ เพื่อนบางคนก็ บาดเจ็บ จากการสู้รบเพื่อนบางคนก็บาดเจ็บจากอุบัติเหตุบ้างนะครับ แต่เพื่อนเหล่านั้น ไม่ได้ย่อท้อไม่ได้ท้อถอย มาร่วมงาน อยู่ทุกครั้งนะครับ และ ต่อไปนี้ผมก็จะให้ทุกท่านเข้าไปชมบรรยากาศในการเลี้ยงรุ่น ของ ผม รุ่น 4/24 นะครับ เป็นนักเรียนใน10ที่ศูนย์การทหารราบนะครับ ค่ายธนรัตน์ นะครับปี 2524 นะครับ เรียนเชิญทุกท่านเข้าชมบรรยากาศในงานเลี้ยงรุ่น 4/24 ได้ณบัดนี้ครับ
เรียนเชิญเพื่อนๆ424เข้ามาในห้องประชุมได้เลยครับ
เพื่อน มากัน พร้อมหน้าพร้อมตาก็
1 2 4
เรียนเชิญให้
ประชุม
เข้ามาประชุม
ในเรื่องของ งานเลี้ยงของเรานะครับต่อไปครับเรียนเชิญเลยครับ
เจ้าภาพ
กรรมการด้วยนะครับกรรมการถ้าพร้อมแล้วเข้ามาในห้องประชุมเราได้เลยนะครับคณะกรรมการ
ที่นั่งข้างหน้าผมนี่แหละนะครับ ลองคิดดูนะครับนึกในใจดูนะครับว่าเพื่อนๆอยากจะไปเที่ยวจังหวัดไหน อยากจะไปพบปะสังสรรค์ในบรรยากาศของจังหวัดไหน ภาคไหนนะครับ ก็คิดดูนะครับ แต่ได้ยินแว่วๆว่า จะมี แนวโน้มน่าจะไปทาง ภาคใต้นะครับได้เพราะว่า เห็นว่ามีแนวนโยบายบอกว่าถ้ามีโอกาสได้จัดแล้ว ไม่ต้องห่วงเรื่องค่า ลงทะเบียนงานเลี้ยงเขาบอกงานคนจนไม่มีตังก็ไปได้ขอให้มีค่ารถไปก็พอ เนี่ยมันถูกใจนะผมว่านโยบายดีเหมือนกันนะ <laughs> นะครับ แต่ในนโยบายนี้ผมได้ยินจากแหล่งข่าวที่น่าจะเชื่อถือได้นะครับ แต่ยังไม่ได้ยินจากปากท่านประธานจัดงานยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับได้ข่าวแว่วๆว่าถ้ามีโอกาสได้จัดเขาบอกว่า ไม่ต้องห่วงเรื่อง คนจนนะครับไม่ต้องลงทะเบียนคนจนนะแต่ดูหน้าเอารู้ว่าใครจนไม่จน นะครับ ถึงเวลาแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานกล่าวต้อนรับและก็กล่าวเปิดประชุมนะครับ
สวัสดีเพื่อนเพื่อน 424 ทุกท่าน ผมได้รับเกียรติจาก คณะจัดงานเลี้ยงรุ่นที่ลพบุรีโดยมี เพื่อนประทีปยิ้มช้อย จัดครั้งที่ 33 ที่ลพบุรี แล้วก็ได้ปรึกษากันว่า จะไปเอางานเลี้ยงที่ไหนเพื่อนประทีปก็บอกว่าเอ้าจำลองรับไปไหม ผมนี่พร้อมทุกเมื่อถ้าเพื่อนเอามาให้ผมเนี่ยพร้อมทุกเมื่อ พร้อมเสมอที่จะ ทำงาน ถ้าผมทำ ก่อนผมรับธง วันนั้นผมก็โทร หาประธานที่ปรึกษา ว่าผมรับธงมานะจะเอามาจัดที่เชียงใหม่ เพื่อนก็เห็นดีด้วย ผมพยายามทำดีที่สุดครับเพื่อนครับมันไม่มีทั้งคนรักและคนชอบไม่ว่ากัน ครับ แล้วก็ต่อไปผมก็จะให้ เพื่อนสุวิทย์ ภูมิยาก็ ดำเนินงานตามพิธีกรเพราะว่า นะครับที่ผมทำงานนี่ผมต้องกราบขอบคุณประชาสัมพันธ์กองร้อยนะครับทั้ง8กองร้อยผมสบายใจที่สุดเพื่อนลองคิดดูดิ ผมทำแบบเนี้ย ประชาสัมพันธ์กองร้อยอย่างสมมุติว่า101,300ผมเนี่ยให้เพื่อนโยเป็นผู้รับผิดชอบมันง่ายที่สุดเลยเพื่อนโยรวบรวมงานเลี้ยงรุ่นแต่ละกองร้อยมา ส่งมาให้ผม ผมก็มีรายชื่อ list ง่ายมากผมอยากจะครั้งต่อไปผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนทำแบบนี้มันง่ายครับ ครับแล้วผมก็ อันนี้เป็นแนวความคิดของแฟนผมว่าเอ้าในเมื่อ
เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ขั้นตอนมอบ ของ ตอบแทนกับ ผู้ที่
หน่อยประชารัฐครับถ่ายรูป
เป็นประชาสัมพันธ์ให้แต่ละกองร้อย
<laughs>
ติดต่อประสานงานเพื่อนๆ
เดี๋ยวนะมาที่ไป background ก่อนนะอย่าเพิ่งไป
เพื่อมาร่วมงานในครั้งนี้ครับ
ไปที่เดิมที่เดิมมาไป background ให้เพื่อนก่อน ต่อไปร้อยตรีศิวกรไปไม่ใช่ตัวจริงก็ตัวแทน ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป นอนไม่ติดเหรอนอนติดเปล่า จริงๆนอนต้องไปอยู่หลังให้นั่นนะ ฮะใช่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 เอาประดับประดับแดงประดับ เอาเหรอโอ้โทษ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  ต่อไป ต่อไป104,300เนาะ ฮะ กูเนี่ยกูพิมพ์ผิดกูพิมพ์ผิด ถ้าต่อไป104,200นะร้อยตรีชาญชัยธนมิตร รับแทนเพื่อน เดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป ต่อไป101,300ร้อยตรีกิติตัวแทนตัวแทนอายุธายุบาลรับด้านนี้ขยับหน่อยถ่ายรูป ต่อไป102,300ร้อยตรีบำรุงชนะภักดีไม่ใช่ตวนนะ <laughs> ถ่ายรูปถ่ายรูป <laughs> ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเขากล้องหน่อยเขากล้องหน่อย ต่อไป103,300ร้อยตรีสุชาตินาราธรรม นี่หุ่นในแบบนี่หุ่นในแบบอยู่ใต้หลายปีไม่ยอมอ้วนเลย
แล้วก็ขอบคุณเพื่อนชาติทำ อะไรเกี่ยวกับคอม PowerPoint ให้ครับ งานนี้เกิดขึ้นได้ เพื่อนชาติได้ยอมรับผมว่าเก่งคอมมากครับ ถ้ามีอะไรที่ผมปรึกษาตลอดครับ ไม่ว่างานต่างๆในงานบางครั้งงานเรื่องคอม สุดยอดครับ
<laughs> อ้าวต่อไปกองร้อยสุดท้ายครับ104,300พันตรีวันชัยคำใส ตัวแทนครับตัวแทน ประธานเชิญครับถ่ายรูปจะถ่ายไหมพร้อมของ
เป็นของขวัญรางวัลให้กับเพื่อนของผม เชิญรับครับ
หน่อย
มีมติ ในนี้นะ ผมขอให้ทัพภาคสี่ รับไปจัด เพราะว่านานแล้วไม่ได้จัดนะครับ ถ้า กองทัพภาคที่ไหนอยากจะจัด เสนอมาได้เลยครับ ครับ
ครับก็ขอบคุณพวกเรานะครับ ที่ไว้วางใจให้ ทัพภาคสี่นะครับเป็นเจ้าภาพปีหน้า นะครับผมไม่ได้เป็นประธานนะครับเพราะฉะนั้นคือผมเป็นผู้ประสานของเรามีชมรมของ ชมรมข้าราชการบำนาญนักเรียนนายสิบโรงเรียนทหารราบศูนย์การทหารราบ รุ่นที่4กองทัพภาคสี่นะครับเรามีประธานเรามีคณะทำงานอยู่ นะครับก็ ผมอยากจะเรียนให้ทราบว่า เรามี ประธานจัดงานคือประธานของชมรมของเรานะครับทัพภาคสี่ นะครับผมก็อยากจะเปิดตัว ในเวลานี้เลยนะครับก็ทัพภาคสี่ก็คือ พันโทไพรัตน์สุรัตน์ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ นะครับก็ผมจะขออนุญาตก็ให้ประธานนะครับในฐานะที่เปิดตัวเรียบร้อยท่านประธานก็ได้พูดคุย นะครับก็ได้พูดคุยกัน
จำใจเพื่อน
ยังไงก็ต้องหนีไม่พ้นนะครับหนีไม่พ้น
ทำต้องทำ
ทัพภาคสี่นะครับก็เรียนเชิญท่านประธาน ของเรานะครับ
โอเค
ในการแนะนำ
ครับ ก่อนอื่นผมก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีกับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ และนับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เพื่อนๆให้ความไว้วางใจไปลงไปยังทัพภาคสี่นะครับ เพราะฉะนั้นในเมื่อลงทัพภาคสี่แล้วผมคิดว่าคงได้รับความร่วมมือจากเพื่อนๆเป็นอย่างดีนะ แล้วก็จะเอาแบบอย่างของ เชียงใหม่นะครับ ที่มีตัวแทนประสานรุ่นแต่ละกองร้อยนะครับ ลงไปจะทำให้ดีที่สุดนะครับ เพราะทางใต้ถือว่านานๆจะลงครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นในการรับธงนะครับ ผมเรียนให้เพื่อนๆทางใต้รับทราบนะครับ คืนนี้เมื่อเพื่อนลงในขณะที่หลังจากที่เลี้ยงเสร็จอะไรเสร็จ รับธงนะครับ คือการรับธงเชิญเพื่อนๆทางใต้นะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ว่าผมจะเป็นประธานหรือว่า คนโน้นคนนี้จะเป็นประธานนะครับ
หลังจากประชุมเสร็จนะครับก็มี ขบวนของ กองสะบัดชัย ต้อนรับ เพื่อนๆที่มาเยือนและก็ จะนำ เพื่อนๆที่มาเยือนเข้าสู่ในงานเลี้ยง ต่อไปนะครับ ตอนนี้ ก็กองสะบัดชัยก็เริ่ม บรรเลงแล้วก็จะนำ เพื่อนๆที่มาร่วมงานเข้า สู่ห้องจัดเลี้ยงนะครับ นี่ก็เริ่มจะเข้าห้องจัดเลี้ยงนะครับนั่นแหละ กองสะบัดชัยจะนำ เพื่อนๆเข้าสู่ ในงานเลี้ยงครับตอนนี้ก็เริ่ม เดินเข้าสู่งานเลี้ยงครับ
แล้วมาจากอีสานเรา มาจากอีสานมารู้จังเลย วันชัย
เพื่อนติดเกมไปไม่ได้ ไปนะครับไปเมื่อเรามีแรงเชื่อทุกท่านก็มีบำนาญ ไปไม่มากหรอกเราไม่ได้ทำธุรกิจ ในเชิงพาณิชย์หรือทำธุรกิจในเรื่องหาเงินเข้ากระเป๋าแต่เราจะเลี้ยงเพื่อให้ได้ใจของเพื่อนๆทุกคนอันนี้คือของปีที่แล้วนะครับภาพต่างๆมีอะไรบ้างกิจกรรมที่เพื่อนๆทำเพราะฉะนั้นในต่อไป แต่ยังไม่ระบุแน่นอนว่าจะเป็นจังหวัดอะไรแต่เรารู้แล้วปีหน้าภาคสี่ เพราะฉะนั้นภาคสี่จับเราก็จะไปผมเชื่อหลายๆท่านที่ ยังอยู่ตรงนี้ยังแข็งแรงเราต้องไปกันอย่ารอ
สวัสดีเพื่อนนักเรียนนายสิบ รุ่นที่ 4/24 ทุกท่านครับ พร้อมกับแม่บ้าน 4/24 ผม ร้อยตรีจำลองพุทธิมาเป็นประธานการจัดงานเลี้ยงรุ่น ครั้งที่ 34ในครั้งนี้ผมก็ ขอบคุณ เพื่อน 424 ทุกท่าน ที่มาร่วมงานในครั้งนี้
นี่เลย นี่เลยข้างหลัง
เปิดไฟเลยครับเปิดไฟเลย
นะครับ เดี๋ยวหลังจากเรามอบธงแล้วก็มอบพระพุทธรูปมอบเสื้อให้กับประธานคนใหม่เรียบร้อยพวกเราทั้งหมดนะครับเนี่ยขณะนี้พอจะมอบลุกขึ้นยืนทั้งหมดเลยพอส่งครบทั้ง3อย่างแล้วร้องเพลงมาร์ช2จบนะครับมาร์ชฐานราบโอเคนะครับ ตอนนี้ประธานจะได้มอบธงประธานได้มอบธงให้กับ ประธานคนใหม่ครับขอเสียงปรบมือนะครับ ต่อไปก็จะมอบเสื้อครับส่งไปข้างหลังมอบเสื้อครับประธานมอบเสื้อครับ ประธานมอบเสื้อให้กับประธานคนใหม่ใส่เลยครับ ประธานคนใหม่
ยันและขอความร่วมมือจากเพื่อนทุกภาคนะครับภาค 1ภาค 2ภาค 3ภาค 4ขอความร่วมมือนะลงไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ สำหรับตัวผมเองก็ ยินดีนะ ในนามของ ชมรมทัพภาคที่ 4นะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับ ต่อไปรื่นเริงกันเต็มที่ครับ